สวัสดีครับวันนี้ร้าน เจ บี เอาเลื่อยยนต์กระทิงดำมา ให้ดูครับก่อนส่งให้ลูกค้านะครับอันนี้ก็ผมก็เตรียมแพ็คแล้วก็จัดส่งให้ลูกค้านะครับอันนี้ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแต่รอรถมารับนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หกพัน นะครับตอนนี้ขายดีมากนะครับ เครื่องมันจะแรงกว่ารุ่น ห้าพันแปดร้อย นะครับตัวนี้ รองรับบาร์ได้ยาวนะครับ ใช้งานได้ทุกประเภทเลยนะครับ ราคาก็ไม่แรงมากนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อุปกรณ์หนึ่งชุดเนี่ยผมก็จะแพ็คให้อย่างดีเลยนะครับมีตะไบหกเหลี่ยมบล็อกหัวเทียนไขควงแบนโซ่บาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับหนึ่งชุด แพ็คแกะตัวกันแรงแล้วก็แพ็คจะส่งให้อย่างดีเลยนะครับส่งทุกวันนะครับ เดินทางถึงมือลูกค้าก็ประมาณ สามถึงสี่ วันนี่นะครับนี่อุปกรณ์อยู่ในนี้ครบ ตามนี้เลยนะครับหนึ่งชุดตัวนี้ก็จะเตรียมแพ็คนะครับ แต่เอามาถ่ายให้ดูนิดนึง ว่างนิดนึงนะครับ ลานสตาร์ทเป็นลานสตาร์ทดึงเบานะครับ แล้วก็ สเตอร์เป็นสเตอร์แหวนนะครับรองรับบาร์ยาวนะครับตัวนี้ โอเคนะครับสนใจรุ่น หกพัน รุ่น ห้าพันแปดร้อย มีให้ทุกสีนะครับตอนนี้ แต่ที่ขายอยู่ดีๆก็ตัวนี้นะครับ รุ่น หกพัน นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ